Check this out.
แกะกล่อง True Lenovo A พัน ครับ มีอะไรข้างในบ้างครับ โห มีอีกชั้น เอ พัน ครับ ตัวนี้ Lenovo Service มีอะไรบ้างครับในกล่อง มีมือถือ มีมือถือแล้วครับ แล้วก็หูฟัง สายชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จครับ แล้วก็คู่มือ อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกสักตัว หมดแล้วนะครับ ในกล่องมีแค่นี้ ดูหัวชาร์จกันก่อน ดูดี หนาใหญ่ สายชาร์จเส้นใหญ่มาก มาดูตัวเครื่องกันครับ ฝาหลังนี่แกะได้นะครับ ดูรอบตัวเครื่องกันก่อน นี่ครับ Lenovo ดูฝาหลังกัน รุ่นนี้แบตสามารถถอดได้นะครับ ใส่ได้สองซิมด้วย ใส่เมมได้หนึ่งอัน ความเร็วของเครื่องนะครับ ความเร็ว หนึ่งจุดสาม นะครับ ความละเอียดหน้าจอ แปดร้อยคูณสี่แปดศูนย์ นะครับ หน้าจอ สี่ นิ้ว หนึ่ง แรม หนึ่ง จิก ความจำเครื่อง แปด จิกครับ อัพ Memory Card ได้สูงสุด สามสิบ สามสิบสอง จิก กล้องหน้า กล้องหน้า ศูนย์จุดสาม ล้าน กล้องหลัง ห้า ล้าน แบต ให้มาเยอะทีเดียว สองพัน มิลลิแอมป์ ใส่ได้ สอง ซิม สอง จี กับ สาม จี อืม
มันไม่คอนสักทีป้อมจะแตกมันก็ไม่ตีเนี่ย
เปิดดูเครื่องข้างในดีกว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าซื้อมาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ ที่ศูนย์ True นะครับวันนี้
ตอนเกิดไอ้เหี้ย
ราคา
ว่าควายบ้านไม่แตกบ้าน
จะน่าเล่นไหม ในราคา เก้าร้อย ครับ ลองเลย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีอะไรน่าเล่นไหมครับ รุ่นนี้ เจอแล้วเว้ย นี่ ภาษาไทย ไปสิครับ อืม เชื่อมต่อแล้ว อื้อหือ จะอัปเดตซอฟต์แวร์นะ เพิ่งซื้อมาเอง
กินเหมือนกันล่างนะ
รุ่นนี้มันอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ด้วยเหรอวะ
เอ้าทางไปทางเขาไปบอกแม่ว่าข้างโห มันขอยอมมันบ้าเลยป้อมเจ็บมันบอก มาแล้วเฮียไม่ให้ซื้อ มันเจ็ดร้อยห้าสิบ สีทอง อืม ก็ยาวอยู่นั่นทำก็แบบ เฮียบอกไม่เห็นเท่ตรงไหนเลย บอกแล้วเฮียไม่ชอบ เฮียต้องโดน อย่างพี่ โอ้พี่เราเราซับเลยพี่เออ เออ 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 ได้สามพันห้า เหมือนทีมผมจะชนะว่ะ
เด็ดขาด ช่วยไม่ต้องช่วย ใช้ตำแหน่ง Google ไม่ต้อง ช่วยปรับปรุงประสบการณ์ Android อ่ะ ช่วยไป ถัดไป
ทีมทีม
มีคืนค่าอีก
เอาชนะทีมผมชนะ ชนะเฉยอ่ะ เดี๋ยวเล่นมาสเตอร์ด้วยเล่นมาสเตอร์ด้วย เฮ้ย
หน้าจอสี่นิ้วก็ ซิมมัน
ไม่กดเรา
มีซิมหนึ่งไม่มีเครื่องใส่ก็เลยซื้อเครื่องมาใส่ซิม ราคาขนาดนี้ดูซิว่าจะทำอะไรได้บ้าง นอกจากโทร ออกรับสาย
สีแดงก็มาแม่ พี่ซื้อก่อนเลย
ไม่ต้องวินิจฉัยหรอก มีอะไรอีกวะ ไม่มีนะ ไป เฮ้ย มาแล้ว ยินดีต้อนรับทำตัวตามสบาย เออ เอา ตกลง อือหือ หน้าตาสวยพอตัว คืออะไร แบตเตอรี่เหลือน้อย สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เอง แบตเตอรี่เหลือน้อย ให้ตายเถอะ อืม ตำแหน่งไม่ต้องเปิด สแกน เอ พี เอ็น คืออะไร ไม่ต้องหรอกมั้ง โอ้โห อัปเดตกันเต็มเลย เพิ่งเปิดเครื่องมาเมื่อกี้เอง
มีมีมีแต่ล่างรีเป็นของผม
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ล่างจากล่างสีทอง
มีโหมดประหยัดพลังงานด้วยเว้ย มีระบบนำทางด้วย มี YouTube อืม อย่าเพิ่งดิ
แต่เฮ้ยเขานั่งต่อ
โอ้โห
อืมก็เดี๋ยว
โอ้โห ไป เอา อัปเดตกันให้ตามสบายใจไปเลย มี Facebook ทำไมหน้าตามันดูใหม่ๆวะ
เฮ้ย มากลางเลยเถอะ
ขอเช็คหน่อยสิ Android เท่าไหร่กัน อืม เกี่ยวกับโทรศัพท์ สถานะ ไม่ใช่ ข้อมูลอุปกรณ์
ตัวเสียงล่าง
Android ห้าจุดศูนย์ ครับ อาจจะเป็นรุ่นเก่าหน่อย คือหลักๆผมใช้เอาไว้โทรนะครับ
ของพี่เราพี่เลยเนี่ย
หรือว่ารับสาย รอเครื่องใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะเปิดตัวปลายปีนี้ อืม ก็น่าสนใจดี
เหมือนเหมือนพวกนั่นเลยอ่ะ ไอ้พวกอะไรนะเว็บไซต์อีพีโพส พวกที่มันในเกมแบบขายยาขายยาขายยาอะไร
ขออภัยกระบวนการ
เออผมโดดมาครับร้านเนี่ยพี่ผมเป็นผมแบบ
ตกลง
สุดยอดไปคัดมาเลย ชอบเกม
มาแล้ว YouTube สิ่งที่ทุกคน ต้องการที่สุด YouTube Facebook อันดับหนึ่งก็น่าจะเป็น Facebook แหละครับ อันดับสองตามมาก็น่าจะเป็น YouTube เอาไว้ฟังเพลงครับ กล้องดูกล้องกันดีกว่า ไม่ขอบคุณ นี่กล้องหลัง ก็ห้าล้านก็พอดูได้นะครับ กล้องหน้า โอ้ย อย่าเลย กล้องหน้าอย่าเลย คนขี้เหร่ถ่ายไปมันก็ขี้เหร่เหมือนเดิมครับ โอ้โห อัปเดตยังไม่เสร็จอีก อ้าว ทำไม เอ เอส Lite ล่ะ ลบไปสิ อ่า โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมด Twitter ผมไม่ใช้ครับ เล่นไม่เป็น WeChat ก็ไม่ใช้ อะไรก็ไม่รู้ ลบไป เพลงกูวารา
ขึ้นไปนะอยู่ข้างใน
โอ้โห แม่งบางอันก็ลบได้ บางอันก็ลบไม่ได้เว้ย ให้ตายเถอะ มีเครื่องบันทึกเสียงให้ด้วยครับ เครื่องคิดเลขก็มีนะ เออ คุ้มว่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ มีนาฬิกา มีนาฬิกาปลุก มีวิทยุให้ เออ เอา ก็ ดีนะเนี่ย มีให้ทุกอย่างเลย
ปืนพกพี่สีแดงถือปืนพก
อืม ไปแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีอยู่แค่นี้ครับ ไปละ แบตมันใกล้จะหมดด้วย พอดีเลย
เล็กเอพี่ก๊อฟ
ไหน test YouTube สักนิดไป
เล็กเล็กเขาหัวเราะใส่รถเดียว
YouTube ก่อนไป สักนิด อือหือ อย่าค้างดิ test test เสียงก่อนสิ ลำโพงอยู่ไหน น่าจะตรงนี้นะ อ๋อ ลำโพงอยู่นี่ ไปแล้วครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.